มหกรรม Matching Day สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม สี่ ภูมิภาค เวทีสำคัญที่เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างภาควิชาการ ผู้ประกอบการท้องถิ่นและชุมชน สู่การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากไทยอย่างยั่งยืน โดยหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท ได้จัดงาน Appropriate Technology Matching Day สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ภายใต้แนวคิด แก้จน ลดหนี้ เพิ่มรายได้ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และถ่ายทอดนวัตกรรมพร้อมใช้ จากผลงานของเครือข่ายมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสายสุนีย์ จับโจรและคณะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้เข้าร่วมงานเพื่อเผยแพร่และนำเสนอข้อมูล เกี่ยวกับนวัตกรรม ระบบบริหารจัดการฟาร์มอัจฉริยะ AiFarm โดยมีเป้าหมายเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี ให้กับกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนและผู้ที่สนใจ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในตลาดสมัยใหม่ ภายในงานยังมีกิจกรรม Demand Supply Matching เชื่อมโยงผลงานวิจัยและนวัตกรรม เข้ากับโจทย์ของชุมชน กลุ่มอาชีพ และผู้ประกอบการในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม